สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ปราสาทตาเมือนธมที่ตั้งอยู่ในสุรินทร์เนี่ยก็ถูกชาวเขมรอ้างสิทธิ์เป็นของตัวเองเรียบร้อย ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยเป็นปราสาทโบราณเก่าแก่มากครับ แล้วก่อนหน้าเนี่ยทางเขมรเขาก็อ้างว่ามันเป็นพื้นที่ทับซ้อน สาเหตุเนี่ยมันก็มาจาก Google Map ครับพอเปิด Google Map ดูเนี่ยจะเห็นว่าจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะอยู่ในพื้นที่ขอบเขตของเขมร ไม่ใช่แค่ Google Map นะครับ รวมถึงแอปพลิเคชันอื่นๆที่ประมาณว่าดูแผนที่โลก จากดาวเทียมต่างๆ มันก็จะแสดงขอบเขตพื้นที่ของแต่ละประเทศค่อนข้างที่จะไม่ตรง แล้วมันเป็นแบบนี้มามากกว่า 10 ปีแล้วนะ ที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยอยู่ในขอบเขตของพื้นที่เขมร ก็ไม่เห็นว่าจะมีการแก้ไขอะไรรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราก็ไม่ได้ไปประท้วงอะไร ก็เสร็จโจรเลยครับ ทีนี้ทางเขมรเขาก็อ้างพวกเนี้ยมาเป็นหลักฐานว่าเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ของเขมร ทางเขมรเขาก็บอกเลยว่าปราสาทตาเมืองธมเนี่ยเป็นของเขมรแบบ 100%แม้ว่าจะตั้งอยู่ในจังหวัดสุรินทร์ก็เหอะ แต่ใน Google Map อะไรเนี่ยเขาก็ระบุว่าเป็นพื้นที่ของเขมร เขาเชื่อกันแบบนั้นจริงๆ จนถึงขั้นทำผลิตภัณฑ์ต่างๆทำสแตมป์เป็นปราสาทตาเมืองธมเลยนะเพื่อนๆ หลังจากที่เขมรเขาทำสแตมป์ปราสาทตาเมืองธมขึ้นมา คนไทยก็เริ่มที่จะกระตือรือร้นละ มีกระแสการทวงคืนปราสาทตาเมืองธม แต่ทว่าดูเหมือนจะยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ก็อาจเป็นเพราะว่าชาวไทยหลายคนยังไม่รู้เรื่องนี้ ในปัจจุบันนี้นะครับ ตัวปราสาทเนี่ยจะมีทั้งทหารไทยแล้วก็ทหารเขมรอยู่ประจำการทั้งสองฝั่งเลย ประจำการสองฝั่งแบบนี้มันก็ชัดเจนแล้วว่ามันจะต้องมีศึกแย่งชิงกันเป็นแน่ ทีนี้ที่ทางเขมรเขาเชื่อว่าเป็นของเขมรเนี่ยนอกจากเรื่องใน Google Map ที่ว่าอยู่ในพื้นที่ของเขมรแล้วยังมีอีก ตัวปราสาทนะหันหน้าไปทางทิศใต้ แล้วก็ยังมีบันไดทางขึ้นลงอยู่ทางทิศใต้ด้วย ต่างจากปราสาทหลังอื่นๆนะที่มักหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เอาง่ายๆเลยก็คือทางเข้าปราสาทนะหันหน้าไปทางฝั่งเขมร ถ้าคิดว่าเป็นสมัยก่อนนะ คนไทยจะเข้าปราสาทค่อนข้างที่จะลำบาก แต่ว่าชาวเขมรเนี่ยสามารถเดินขึ้นไปได้เลย และนั่นจึงเป็นการเสริมความมั่นใจให้กับชาวเขมรครับว่าเนี่ยคือปราสาทของตัวเอง ถ้าเกิดมีเหตุการณ์ว่าจะได้ทะเลาะกันขึ้นมาเนี่ยทางเขมรก็คงจะอ้างในเรื่องนี้มาเป็นเหตุผล อ่ะมาดูรายละเอียดของปราสาทตาเมือนธมกันสักนิด ตั้งอยู่ในจังหวัดสุรินทร์อำเภอพนมดงรัก อยู่ติดกับแนวชายแดนประเทศไทยแล้วก็เขมรเลย มีข้อสันนิษฐานว่าพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 มหาราช องค์สุดท้ายแห่งเมืองพระนครเนี่ยก็ได้โปรดให้สร้างขึ้นจากเมืองยโสธรปุระ เมืองหลวงของอาณาจักรของโบราณไปยังเมืองพิมายนั่นเองครับ โดยที่ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยนะจะเป็นปราสาทขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มปราสาทตาเมือน ประกอบไปด้วยปราง3องค์ครับ โดยปรางประธานตรงกลางเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ที่สุด แล้วปรางทั้ง3องค์เนี่ยสร้างด้วยหินทรายล้วนๆหันหน้าออกไปทางเขมรนั่นแหละ ส่วนลักษณะภายในที่ถือเป็นเอกลักษณ์เลยนะ จะมีประดิษฐานศิวลึงเอาไว้ เป็นสัญลักษณ์แทนเทพของพระศิวะ แล้วก็มีตำนานขึ้นมาครับ คือศิวลึงเนี่ยเกิดขึ้นมาก่อนไม่รู้ว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วเขาก็เลยสร้างปราสาทมาคลุมเอาไว้ เรียกว่าสวายัมภูลึง ซึ่งเป็นศิวลึงที่สำคัญที่สุดของลัทธิสวายนิกาย สรุปก็คือเป็นโบราณสถานแนวแนวฮินดูครับ แต่ทีเนี้ยผมก็ไม่ค่อยสนใจของข้างในนะ สนใจลักษณะของปราสาท ซึ่งมีความสมบูรณ์แล้วก็สวยมาก ทีนี้ผมก็ลองไปเปิดใน Google Map แล้วก็ในแอปอื่นๆดูว่าเส้นทับซ้อนอะไรเนี่ยมันเป็นแบบไหน บางแอปก็ขึ้นชื่อว่าปราสาทตาเมือนธมเลย บางแอปก็ไม่ขึ้นชื่อปราสาท แต่โดยรวมแล้วเนี่ยหลายๆแอปก็จะประมาณว่าเส้นแบ่งเขตแดนของเขมรครอบกินของสุรินทร์ไปด้วยทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ ใครเป็นคนกำหนดขอบเขตกันเนี่ย แล้วสงครามเงียบแบบเนี้ยมีมาประมาณ 10 ปีแล้วก็ยังไม่เห็นมีใครไปแก้ไขอะไร ไม่ใช่ว่าอีกหน่อยจะตามรอยนครวัดไปเหรอ ก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าทางผู้มีอำนาจในประเทศเราจะทำอะไรกับสิ่งนี้ ทางด้านความเห็นเนี่ยก็มีชาวไทยหลายๆ คนเขาก็เดือดครับ หลายๆ คนก็รู้เรื่องนี้กันมานานแล้ว บางคนก็เพิ่งรู้แต่ก็เดือดเหมือนกันนั่นแหละ ไม่ใช่แค่ทางฝั่งไทยนะ ทางฝั่งเขมรก็เหมือนกัน แต่เหมือนของเขาจะสบายใจกว่านะ เพราะว่าใน Google Map ก็เหมือนจะเข้าข้างเขาไง ความเห็นคนไทยคนแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าเขมรคิดง่ายไปไหม ถ้าเอาแบบว่าทางเข้าอยู่ฝั่งไหนต้องเป็นของประเทศนั้นเนี่ย งั้นก็แปลว่าปราสาทพระวิหารก็เป็นของประเทศไทยสิ อีกหลายๆ ปราสาทเลยแหละที่หันหน้ามาทางฝั่งไทยนะ ตั้ง 10 ปีทหารควรจะออกมากันได้แล้ว ก่อนที่ไทยจะสูญเสียดินแดนทั้งทางบกและทางทะเล คนต่อมาเขาก็บอกว่าปราสาทตาเมือนธมเนี่ยตั้งอยู่ในเขตพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ถ้าเกิดว่าจะฮุบจริงๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากเพราะว่าที่จริงแล้วอยู่ไกลจากเขมรพอสมควรเลย มันไม่ใช่ว่าติดกันเป๊ะเขมรกระโดดขึ้นมันไม่ใช่แบบนั้น ถ้าเกิดว่าทางเขมรได้ปราสาทตาเมือนธมไปจริงๆน่ะแปลว่าในประเทศไทยมีหนอนบ่อนไส้ หลายคนเขาก็กังวลว่าถ้าเกิดต้องรบกันขึ้นมาจริงๆ ระหว่างทหารไทยกับเขมรเนี่ย เราอาจจะต้องสูญเสียปราสาทตาเมือนธมไปให้กับทางเขมรเขา เพราะขนาดเขาพระวิหารเนี่ยนะ ทางทหารไทยรบชนะ แต่ว่านักการเมืองก็ยังยกให้ทางเขมรไปเลย เขาก็ด่ากันประมาณว่าตัวเงินตัวทองอะไรเงี้ยนะนักการเมือง คือทหารไทยก็รบก็ต้องเสี่ยงชีวิตในตอนนั้นน่ะ มีบาดเจ็บมีอะไร ทั้งการสูญเสียงบประมาณทรัพยากรต่างๆนะก็รบในตอนนั้น แต่พอรบเสร็จแล้ว ปราสาทกลายเป็นของเขมรเฉยเลย งั้นจะรบกันไปเพื่ออะไร ในครั้งนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนกันถ้าหากว่าดูลักษณะนักการเมืองแล้วจะไปในแนวเดิม ก็ยกให้เขาไปเลยแล้วกัน เพราะถึงจะรบชนะก็ยังยกให้เขมรอยู่ดี คนต่อมานี่เขาก็ลองเปิด Google Map ดูครับ แล้วเขาก็สังเกตเห็นว่าไม่ใช่มีแค่พื้นที่สุรินทร์นะที่โดนกินพื้นที่เข้ามา หลายๆ เขตในประเทศไทยเลยที่ส่วนมากจะโดนกินล้ำเข้ามาเนี่ยทำไม Google Map ถึงได้มั่วขนาดนี้ ความเห็นคนต่อมาเขาบอกว่าตอนที่ค้นพบครั้งแรกๆเนี่ยนะก็ได้บูรณะอย่างดีเลยพิกัดก็บอกว่าอยู่ในเขตไทยไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเขมรถึงอ้างได้ว่าเป็นเขตทับซ้อน จริงๆแล้วถ้าใครมาอ้างว่าเป็นเขตทับซ้อนเนี่ยควรจะมีเรื่องกันได้แล้วรัฐบาลไทยต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ คนต่อมาเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงเรามีคนกล้าก็พวกที่บอกว่าทหารมีไว้ทำไมไงล่ะถ้าเกิดว่ามีปัญหาแบบนี้ให้ไอ้พวกนี้ไปทวงมาให้เรา คนต่อมาแสดงความเห็นว่าที่เขาพระวิหารเนี่ยทางขึ้นอยู่ฝั่งไทยทำไมเขมรถึงไม่คิดว่าเป็นของไทยล่ะ ที่ได้ไปแล้วทุกวันนี้มีปัญญาที่จะบูรณะไหม คนต่อมาเขาก็พูดถึงสิ่งที่ไทยต้องเสียให้ทางเขมรไปนะอย่างเช่นเสียมราชพระตะบองศรีโสพลเกาะกงเขาพระวิหารนครวัด ต่อมาก็เป็นปราสาทตาเมือนธม ความเห็นคนต่อมาเขาบอกว่ารู้ไหมว่าตอนนี้ฝรั่งเศสเขายอมรับไว้แล้วนะว่าเขาพระวิหารแบ่งตามเส้นสันปันน้ำซึ่งไทยเราเนี่ยสามารถเอาไปใช้สู้ในคดีศาลโลกได้เลยแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เอาไปสู้นะยิ่งถ้าเป็นรัฐบาลชุดนี้ก็หมดหวังเพราะว่ามันมีผลประโยชน์ร่วมกันแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีความเห็นอีกหลายๆคนที่เขาประมาณว่าใจเย็นๆอย่าเพิ่งทะเลาะกันอย่าเพิ่งไปว่าเขมรอย่าปลุกปั่นให้เขมรกับไทยทะเลาะกันเราควรจะเป็นมิตรกันไว้ประมาณนี้ ครับก็ปราสาทตาเมือนธมตั้งอยู่ในจังหวัดสุรินทร์เขตประเทศไทย แต่เขมรก็เอาไปทำเป็นสแตมป์ของประเทศตัวเองเรียบร้อยนอกจากนี้ก็ยังส่งทหารมาประจำการพร้อมอาวุธเอาเข้ามายืนพิงตัวปราสาทเลยซึ่งในความเป็นจริงแล้วน่ะถ้าเกิดมีทหารเขมรถืออาวุธเข้ามาในเขตประเทศไทยเนี่ยก็ต้องโดนยิงไปแล้วแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเข้ามายืนพิงปราสาทได้อย่างสบายใจ ก็ประมาณนี้ครับรอดูสถานการณ์กันต่อไป สวัสดีครับ